สวัสดีครับ สวัสดี อ๋อสวัสดีชาว Socialcam นะฮะ ก็ วันนี้จะมาร้องเพลง เออ ร้องเพลงกันดีกว่า ก่อนจากกัน เธอเตรียมหัวใจ มา ก่อน เตรียมจะหายไป อย่างใจร้อน จบทุกอย่างที่สองเราเคยฝันใฝ่ ชุดนอนที่เคยสวมใส่ ของขวัญรูปถ่าย อยู่มุมไหน เก็บทุกอย่างไม่เหลือร่องรอยหายไป เหมือนเธอเอาความฝันวันนั้นที่มีกันเก็บไป เสียงอ่อนโยนความหวานรอยยิ้มที่สวยงามสิ่งใดๆสุดแต่ใจเธอนั้น ต้องการอะไรจะเอาชีวิตของคนคนนี้จากไป แต่เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ มากันแค่นี้วัยรุ่น กดไหนครับ